สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นเรื่องของออคครับ พวกตัวเขียวจอมป่าเถื่อนแห่งจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค ซึ่งมันเป็นเผ่าที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า เผ่านี้เนี่ย ป่าเถื่อน ความก้าวร้าวสูง ออคที่เราเห็นครับ เป็นสายพันธุ์ย่อยนะ ไม่ใช่สายพันธุ์หลัก สายพันธุ์หลักเนี่ยเขาเรียกว่าออครอยครับผม มันจะแบ่งเป็นสามสายพันธุ์ย่อยคือตัวของออคที่เราเห็นทุกวันเนี้ย มันคือตัวนี้ปุ๊บนี่คือออคปกติที่เราเห็นกัน เป็นสายนักรบ เน้นการใช้พละกำลัง เป็นกองกำลังหลักของออคในการบุกบุกรุกดาวต่างๆครับ แล้วก็มีพวก เกรชินครับ เกรชินคือตัวนี้ ทำหน้าที่ จิปาถะย่อยๆลงมาครับผม เป็นเหมือนกับพวก Mekboy อะไรพวกนี้ก็ได้ จะฉลาดกว่าพวกออคที่มันเป็นกล้ามใหญ่ๆนั้นใช้กำลัง อันนี้ใช้สมองบ้างแหละ แล้วก็มีพวกสนอตลิงครับที่เป็นตัวสำหรับการ รับใช้งานต่างๆ นี่ฮะพวกออครอยมันจะแบ่งเป็นสามกลุ่มดังนี้ฮะ แต่เราเห็นจริงคือตัวนี้ ออคที่เน้นกล้ามเนื้อครับ ออกเนี่ยออกรบเป็นหลักเราจะเจอกันบ่อยครับผม อ่ะถัดมาครับ ออคเนี่ยว่ากันว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ เก่งสุดในกาแล็กซี่ อ้าว last boss ของจริงมาแล้วครับทำไมอ่ะ คือด้วยความที่มันมีปริมาณเยอะมากๆ ถ้าไม่นับ Tyranid แบบเทียบ หัวต่อหัวเนี่ย อาจจะมากที่สุดในจักรวาลครับ แล้วก็เคยมีเคสที่มันไปซัดกับ Tyranid แล้วสูสีด้วยนะ รวมถึงมันเผ่าที่มีพละกำลังสูงมาก ตายยาก แพร่พันธุ์ไว ครบเครื่องความเป็น last boss อะ เทคโนโลยีอาจจะดูโง่ๆไปหน่อยแต่มันก็ใช้ได้ผลนะเว้ย เขาว่ากันว่าถ้าออคทุกตัวเนี่ย รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำภารกิจเดียวกันสู้ศัตรูตัวเดียวกันเนี่ย ออคคงจักรวาลได้ครับ แล้วทำไมแล้วทำไมยังไม่ครองอ่ะ คำตอบคือ ออคถ้าไม่สู้กับเผ่าอื่นครับ มันก็ตีกันเอง แยกกันเป็นใหญ่ครับผม เพราะมันแบ่งเป็นเผ่าต่างๆเนี่ยหลายร้อยเผ่า แต่ละเผ่าก็ต้องจะเสียบกันเองอยู่ครับทำให้ออคเนี่ย มีแต่เรื่องทั้งวันอ่ะศัตรูบุกมาตีศัตรูศัตรูหายไปตีกันเองครับผม มันก็เลยไม่ได้ครองจักรวาลสักทีครับออคเนี่ย การกำเนิดออคมีความเชื่ออยู่สองสายนะครับ สายแรกคือว่า มันมีออคที่ฉลาดมากๆชื่อว่าเบรนบอยเนี่ย สร้าง ออคขึ้นมาเพื่อเป็นแรงงานเป็นนักรบ กับสร้างเกรชินขึ้นมาเป็นผู้รับใช้ครับผม สายที่สองเนี่ยเป็นหลักฐานใหม่ครับ บอกว่าไอ้พวกออคเนี่ยอาจจะถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์เก่าแก่โบราณที่เรียกว่าโอวัน พวกมันเนี่ยสร้างครอก เค อาร์ โอ เค นะฮะ ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับศัตรูอย่างเนคอน โดยครอกเนี่ยคิดง่ายๆคือเป็นออคที่ใหญ่ขึ้น กว่าเดิมฮะ สูง สิบสอง เมตร ใส่ชุดเกราะทันสมัยประมาณระดับฮอลล์ไทเลซี่ขึ้นไปอะครับ แบบเก่งมากๆเลย เป็นเผ่าพันธุ์หลักที่ โอวันที่สู้ กับพวกเนคอนครับ แต่พวกคล็อกเนี่ย หายไปได้ยังไง ไม่มีใครตอบได้ครับผม ปัจจุบันก็เลยเหลือแต่ออคเป็นหลักครับ ออคเนี่ยมีอยู่ในกาแล็กซี่มาตั้งแต่ยุคของ War in Heaven และที่เนคอนติดโอวัน ต่อสู้กับมนุษยชาติมาตั้งแต่ก่อนการก่อตั้งจักรวรรดิด้วย หลายหมื่นปีก่อน Dark Age of Technology เนี่ยออคก็มีแล้ว แล้วมนุษย์กับออคเนี่ยก็ตีกันมานับครั้งไม่ถ้วนครับ ดังนั้นถ้าถามว่าจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค เนี่ยตัวอะไรอยู่มานานและก่อเรื่องบ่อยสุดออคเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ในยุคแห่งความขัดแย้งครับ อำนาจของออคขยายไปสูงมาก เพราะว่า มนุษย์ตีกันเอง ออคก็แบบอ้าวพวกนายตีกันเองเหรอเราก็เคลียร์ที่สบายสินาย จนกระทั่ง Great Crusade ครับผม Emperor ก็ได้นำทัพของมนุษย์ครับ ออกไปทำลายจักรวรรดิออคสองแห่ง โดยที่ว่าหลังการพิชิตจักรวรรดิของเอรักออคที่อูรานอร์ครับ เผ่าพันธุ์ออคเนี่ยเรียกว่าโดน drop ไปเลยฮะ อูรัก ออคที่อูรานอร์เนี่ย เป็นออคกลุ่มใหญ่มาก พอโดน Emperor บุกไปตีแตกครับผม ออคก็เลยโดนลดความ น่ากังวลลงอ่ะเขาเรียกภัยคุกคาม จากเลเวลสูงเป็นเลเวลต่ำครับ อย่างไรก็ตามครับ มันก็อยู่เงียบได้ไม่นานฮะ ในช่วง ปี ยุค สามหมื่นสองพัน นะครับ ออคที่ชื่อว่า The Beast เนี่ย ก็รวบรวมออคทั้งจักรวาลมาเป็นกองกำลังของมันได้ครับผม และเกือบจะครองกาแล็กซี่ไว้ มันได้ก่อการทำ Waaagh ครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมาครับ แต่สุดท้ายองค์จักรพรรดิก็ ก็หยุดยั้งมันเอาไว้ได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ แก้นิดนึง Imperium of Mankind หยุดยั้งไว้ได้ครับ ปี สามหมื่นสองพัน เนี่ย องค์จักรจงองค์จักรพรรดิเนี่ยกลายเป็นผักไปแล้ว ตอนนั้นเนี่ย เราเหล่ามนุษย์เนี่ยหยุดยั้งไว้ได้ด้วยตัวเองครับผม แก้นิดนึงตรงนี้ ในยุคศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ครับ มันก็เกิดนายพลออคอีกหนึ่งคนขึ้นมาที่มีอำนาจมากคือกัสกูแม็กอูรุกทาก้าครับ หรือที่เรารู้จักในนามกัสกูครับ ไอตัวนี้เนี่ยก็สร้างความชิบหายทั่วกาแล็กซี่เหมือนกัน กัสกูเป็นออคที่แปลกคือปกติออคเนี่ย ถ้าไม่แข็งแกร่งแล้วโง่ ก็จะจะฉลาดแล้วไม่แข็งแกร่ง แต่กัสกูเนี่ยมีสองอย่างเข้าในตัวเองครับผม เก่งด้วยฉลาดด้วยทำให้ออคทั้งหลายมองกัสกูว่าเนี่ยอาจจะเป็นออคในตำนาน ของเหล่าออคครับ ก็คือเป็นออคที่เป็นร่างจุติของกอกและมอก ซึ่งเป็นเทพเจ้าของเหล่าออคนั่นเองครับ ถัดจากเรื่องของประวัติศาสตร์ออคเนี่ยมาดูระบบนิเวศกันบ้างดีกว่า ออคเนี่ยประกอบด้วยหลายสายพันธุ์ก็คือพวกเกรชิน สนอตลิง สควิก แล้วก็พวกรวมถึงพวกเชื้อราด้วย ทำให้มันกระจายตัวไปทั่วกาแล็กซี่ได้ไวมาก ด้วยความที่มันเป็นเห็ดมันเป็นสปอร์เชื้อราเนี่ย เวลาออคตัวหนึ่งไปรบเนี่ย สปอร์ติดตามตัวไปด้วย สู้กันไปมันก็กระจายลงพื้น เดินไปก็กระจายลงพื้น แล้วมันก็งอกมาเป็นตัวออคใหม่ๆได้อีก แถมด้วยความเป็นเชื้อราครับ มันทำให้ออคแต่ละตัวเนี่ยมีความทนทานสูง อวัยวะฉีกขาดไปก็ทดแทนได้ง่าย คอยป้องกันตัวออคจากอุณหภูมิต่างๆ เชื้อโรค สารเคมี แล้วพอออคโตขึ้นเชื้อราเยอะขึ้นก็แพร่สปอร์ไปเรื่อยครับผม ทำให้ออคเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่แพร่กระจายตัวได้ไวที่สุดในกาแล็กซี่ครับผม เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าคุณปราบออคลงได้นะ สปอร์ฝังอยู่ใต้ดิน คุณปราบไปได้ปีนี้ อีกสิบปีร้อยปี มันโผล่มาจากใต้ดินใหม่ครับผม ปราบไปแล้วงอกใหม่ได้ ปราบไปแล้วงอกใหม่ได้ แปลว่าดาวตรงไหนออคบุกไปครับ ถ้าเอาให้ชัวร์ ต้องล้างดาวทิ้งครับผม Exterminatus เพื่อกวาดล้างสปอร์ให้หมดไป ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้น อุณหภูมิความชื้นเหมาะสม เดี๋ยวก็งอกมาเป็นออคฝูงใหม่อยู่ดี ตัวออคนะครับ ถูกออกแบบให้ทนทาน มีกล้ามเนื้อ ก้าวร้าว ป่าเถื่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับ พวก Old Boy เนี่ย ทำงานเรื่องการก่อสร้างได้ด้วย ทำงานเฉพาะด้านได้ เหมือนกับว่าพวกออคมันจะมีความรู้ฝังใน ดี เอ็น เอ เลย แบบ Mekboy เงี้ย ตัวปุ๊บรู้เลยว่าต้อง ซ่อมเครื่องยนต์กลไกยังไง มันอยู่ในสัญชาตญาณอะคือออคมันเหมือนกับถ่ายทอดความรู้ต่างๆผ่าน ดี เอ็น เอ พวกบอยที่เป็นสายบุกเนี่ย กล้ามเนื้อก็รบเป็นตั้งแต่เกิด เอาปืนยิงเป็นอะไรเงี้ย พวก Mekboy ก็ซ่อมของเป็นตั้งแต่เกิดครับผม อบรมนิดหน่อยรู้เรื่องเลย มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ซะงั้น แปลว่าถึงคุณจะเจอออคที่แบบในดาวห่างไกล มีแค่ต้นไม้กับเหล็กครับ แต่ถ้าเกิดมันมี Mekboy สักตัวหนึ่งงอกขึ้นมาจากสปอร์เนี่ย เดี๋ยวมันก็สร้างวัฒนธรรมเทคโนโลยีได้เช่นกันครับผม หน่วยสังคมของออคครับ ประกอบด้วยเผ่าต่างๆ และเผ่าจะประกอบด้วย warband อีกหลายกลุ่มครับผม หัวหน้า warband คือ warboss warboss นี่รวมตัวกันเป็น เผ่าขึ้นมา ยิ่ง warboss เนี่ย พิชิตเผ่าอื่น หรือปราบศัตรูได้มากเท่าไหร่ครับ กลุ่ม warband เนี่ยจะเติบโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น และยิ่งอยู่นานครับออคยิ่งตัวโตขึ้นทำให้มีอำนาจมากขึ้นและเป็น warboss ที่เก่งกาจขึ้นกาสกูเนี่ยถือเป็นหนึ่งใน warboss ที่ตัวใหญ่แล้วก็มีอำนาจสูงมากเพราะว่าอยู่มานานด้วยนั่นเองครับ นั่นแหละครับ คือเรื่องราวของออคในวันนี้ฮะ มันเป็นเผ่าที่มีเรื่องเล่าเยอะมาก เอาจริงๆ ไม่นับว่าเรื่องของความเชื่อที่แบบว่า หลายช่องจะทำกันนะว่าออคเชื่ออะไรเป็นอย่างนั้น ทาสีแล้วจรวดจะยิงแรงขึ้น ยิงไกลขึ้น ทาสีแล้วรถจะวิ่งเร็วขึ้น อันนี้เดี๋ยวไปว่าอีกทีครับ แต่นี่คือเรื่องราวประวัติศาสตร์การก่อกำเนิดของออคตั้งแต่ โนวันโอวันสร้างขึ้นมา เรื่องของการกระจายตัวสปอร์การแพร่กระจายสายพันธุ์ การบุกรบในอวกาศของออคทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ครับป๋ารักต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราว Warhammer โฟร์ตี้ เค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกัน brother.